สวัสดีครับ ตอนนี้นู่นนี่มีแผนการอะไรนะครับ
อ๋อนี่ไงพี่เฟื่องมันมันมันนั่นได้เนี่ย
เสือสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เสือพาไปนะครับ
สวัสดีครับผม เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงหนาวขนาดนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ยส่งหนาวแถวนั้นเนี่ยนู่นนี่มีแผนการชั่วร้ายนะครับ ตอนนี้
เฮ้ยอย่าบอกว่านั่นทีละ
นู่นนี่มีแผนการชั่วร้ายนะครับ
ตัวโพด
เอ้าว่ายางไป
บ่มันไก่
ซ้ำนี่ก็ขี่มอไซค์
มันไก่
มีไผมาไผมาอยู่เนี่ย
ย่างบ่ ไม่มี
ยางซะ
ย่างบ่
เออจัง
เอากุญแจรถมายังสั่น
ได้ จังได้นี่จังได้เวลา
เจ้าต้องย่างก่อนเลย
นี่ครับนู่นนี่มีแผนการชั่วร้ายนะครับ
ของไผก็สร้างก็สิเอา
ขอขอขอในคลิป
ขอในเด้อครับ
เออขอขอขอเลยเด้อ
ขออนุญาตลักผักนะครับ
นู่นนี่จะไปลักผัก YouTube นะครับ รู้ว่าผู้ใดแปลงไหนแปลงไหนนะ
บ่รู้แล้วของไผผักบัวข่อยก็เอาเบิดนั่นแหละ
ขออนุญาตนะครับ คลิปนี้ขอผัก
ก็
ผักหอมผักหอม
ก็เขาเจ้าปลูกไว้นั่นล่ะ
ผักบัวเนาะโอากาศหนาวเลยวะ
เย็น
อยู่ดอนฝนตกได้มื้อเช้า
มื้อเช้า ฮะ
ฝนตกเบิดมื้อ
ลิ้นอยู่นี่มื้อเช้านี่แฮ่งหนาว
ถนนก็แห้งอยู่
มันลิ้นมามันหยิบๆมาซื่อๆแหมมันบ่ได้ตกมันมันบ่ตกมันลิ้นมา
นี่ครับ นู่นนี่
ผู้เขาเจ้าเขียนป้ายไว้อยู่ของไผ
แผนการนะครับ วันนี้ก็เดินผ่านบ้านของป๋านะครับ บ้านของป๋า
ปลาเลย
ป๋าขวามือ <laughs> ของป๋าของป๋า
เอามาเกียบมาดึกหลินนั่นอยากหลิน
นี่ถึงแล้วนะครับ
ไอ้บังตาเสียงดังอย่างวะนะ
เสียงไปอ่ะโอ้ร้องแล้วเกียอยู่นี่มีงานอย่างเนาะของเขาร้องเพลงได้เนี่ยนั่นเดี๋ยวเอาหนูไปขอจากเพลงก่อนไป
บ่เรียกว่าสิถือง่ายแมงครับภูเขาเจ้าเขาทางใดนี่
จากไอ้บ่เคยมาเสียเลยนี่ครับนู่นนี่มาขอผักนะครับ ไม่ใช่ลักนะครับ
พอครับพอ
มาขอมาขอสิไปเฮ็ดแจ่วบ่คือไปเฮ็ดหยัง
แม่นครับมาไปใส่เจียวโอ้ให้ปลูกกะเพราเลย
ผักงามสุแปลงเด้เหลียวออกมานะ
ตายไปแล้ว
โอ้คะน้าไหมโอ้คะน้าสวยฮะ
ขอนะครับแมงครับภูครับ
อ๋อแมงทับพลูกับพี่แดงโอ้
เชียงผู้ใดวะโอ้ย
บ้านผู้ใดอยู่หั่นน่ะ
โอ้โห
อู้งามเลยว่ะ
สุดยอดมาก
พอบ่ล่ะ พอแล้วบ่
หอมปอมแม่น
เอาหน่อยเถอะ
ไปใส่แจ่วซื้อ
เอาอีกนะ
เฮ้ยนี่แหละรักของพญพงษ์นี่แหละ
สีหอมช่างวงนะครับ <laughs> เมื่อกี้แมงทับพลู เมนูเช้าเมนูเช้าเราต้องใส่บ่เนี่ย
เพิ่นว่าผัก เพิ่นเพิ่นว่าผักเพิ่นยังปลูกยากเพิ่นว่า
อาบน้ำบ่นี่มื้อแลง
อาบตัว
ห้ามอาบน้ำอุ่น
บ้า
<laughs>
หาสันให้ตาย
จั่งสดชื่นจั่งสดชื่น
พอดีข้อยไปเว้ากวนเพิ่นพร้อม ปลูกได้ซ้ำนี่บ่ผักเพิ่นอยู่ว่า
โอ้ลงคะน้าครับงามคักว่ะ
ของผู้ใด โอ้ขนาดปลูกจั่งใดก็งามเลย
อ๋อ
บ่เคยปลูกเลยไป
โกโก้ไลท์ น้องปอน
ขนาดบ่
อืม แพงนั่นของผู้ใดคะน้า
แม่บ้านบ่าวหอม
อ๋อนี่บ่ที่เพิ่นเก็บไว้ให้เราน่ะ นี่เด้ที่เพิ่นเก็บไปน่ะ
อืม
โอ้งามงามงามพู้นพู้นห้อยเพิ่นเด็ดพู้นทาง
โอ้ มาเบิ่งของแอดไซ กินอีหยังมันอันนี้แอดไซ ฮะ
มันวายแล้ว
โอ้
ได้กินแล้วมั้ง ผักกาดหิน
ใส่ผักอีตู เกินไป สีลาว กับประเทศเบิดล่ะ แมงวี่เอ็มเดอร์ อยู่นำกัน
โอ้กระท่อมบ่ได้เนี่ย อันนี้สนใจนะครับ
หูแล้วผู้ใด หูแล้วเสียงผู้ใด
ไถ
บ้าวต้น เบิ่งรถเก๋งมันน่ะ
สายบันเทิง น้ำมันเกิดบ่รึหยัง
จังหวะ
อู้หนาวเดี๋ยวต้องไปใส่เสื้อหนาวเพิ่มเดะเนี่ย แต่ว่าอยู่ในบ้านอุ่นคัก นี่ครับมื้อนี้แผนการสำเร็จแล้วนะครับ กลับมาเอาผักครับผม มาลอยผักเพิ่นไปเฮ็ดแจ่ว บ่เห็นผักหอมคิดฮอดลาบ
ว่ามันกินฮอดสาวฟังลำมัน
ลาบหมูสู่กินพู้นเนาะ
เอาหมูใส่มาล่ะ เฮ็ดเบิดแล้ว
ไปหา ไปหาตั่วมื้ออื่น จั่งว่ากัน
ไปหาใส่ไปใส่ได้
อ๋อเกิดอะไรสวนยางไฟไหม้บ่น่ะ ไฟไหม้บ่แดงใจไว้
ไปแล้วกะเพรา
อืมมีคนบ่ล่ะ โอ้มีคนบ่ล่ะมีอยู่มีอยู่ อ๋อป้าฮันนี่เผาใบยางนะครับ มีคนอยู่นะครับ มีคนอยู่
ครับผม
นั่งเลยท่าน
ไปเอาแสงสว่างก่อนท่าน ไปเอาไฟก่อน
อ๋อ หลอดใหญ่นะ
ครับ เพราะว่าอยู่ตรงครัวเพิ่น
โอ้ เอาไฟไฟไฟไม่เผายัง
คือดังอยู่ที่โน่น
ก็ปลูกแล้วว่าต้นยาวสองเมตรนะ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะ บ้านลุงพลนะครับ หน้าศาลพระพรหมแล้วก็หน้าปู่ปริจิตรนะครับ อากาศเย็นนะครับที่นี่ล่าสุด ที่อุดรฝนตกนะครับ ทั้งวันนะวันนี้ฝนตกลินๆนะครับ ตกไอ้ เดี๋ยวอากาศก็จะ เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เป็นสัญญาณนะครับ ก็จะมีลมฝนแล้วก็ลมหนาวปนกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะเย็นๆนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน
โอ้นึกว่าไม่ออกนะทดสอบไฟ
โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ